อันนี้น้องมาเตอร์แอบมาเซอร์ไพรส์ครับ <laughs> อันนี้น้องมาเตอร์แอบเซอร์ไพรส์เนื่องในวันแม่ครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสิบสี่นาที
วาดกอไก่
น้องบัตเตอร์แอบเขียนเซอร์ไพรส์
แล้ววาดกอไก่แล้ว
แม่ฝนเนื่องในวันนี้เป็น
กอไก่แล้วกอไก่แล้ว
วันพิเศษวันแม่แห่งชาติครับ เขียน การ์ดอวยพรให้แม่ครับ
อ่าต่อไปต่อ มันหกค่ะ
นั่นหนึ่ง โอ้โห แอบเขียน อ๋อสวยสวยสวย
เสร็จแล้วใช่ไหม
แม่ฝน
เขียนเสร็จแล้ว
ยังยังเออแม่ฝนออกมาเรียก
เขียน ป้าโดนหัว
ให้ไปกินข้าวแต่ตอนนี้ยังเขียนแอบเขียนการ์ดยังไม่เสร็จครับเลยเอาซ่อนไว้อยู่ครับ ตอนนี้น้องบัตเตอร์แอบอยู่
แม่
การ์ดยังเขียนยังไม่เสร็จครับ รอแม่ฝนเข้าไปในห้องก่อนครับจะเขียนการ์ดต่อครับงั้นแผนแตกแน่เลย ตอนนี้น้องบัตเตอร์เขียนเสร็จแล้วครับเตรียม แอบถือการ์ดแล้วก็ดอกไม้ที่ปลูกทำบ้านคือคือเร่งด่วนครับแอบเซอร์ไพรส์ครับ เดี๋ยวให้แม่ฝน
แม่อยู่นู่นน่ะเห็นไหม
อันนี้น้องบัตเตอร์แอบมาเซอร์ไพรส์ครับ อะไรเตอร์เริ่ม <laughs> อันนี้น้องบัตเตอร์แอบเซอร์ไพรส์
อันนี้ดอกมะลิเหรอ
อันนี้น้องบัตเตอร์แอบเซอร์ไพรส์ เนื่องในวันแม่ครับ
อ่า
มากอดก่อน
อ่า
โอ้โหซึ้งเลยครับซึ้ง ซึ้งตั้งแต่เช้าครับวันนี้ครับ อันนี้น้องบัตเตอร์แอบวางแผนช่วยกันเอ่อแอบเขียนการ์ดแล้วก็ไม่มีดอกมะลิครับคือเอาดอก พวงชมพูมาให้แทนครับ
มีแบบ